สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เดือนแห่งความรักครับ เดือนกุมภาพันธ์นะฮะ ก็ขอให้เพื่อนๆที่เกิดในเดือนนี้ มีความสุขความเจริญมีความรักกันมากๆนะฮะ เดือนนี้ก็วันเกิดผมก็เดือนนี้ฮะ พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ก็วันเกิดผมละ ก็ พอดีมี น้องๆก็โทรมาอวยพรเยอะแยะก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อวยพรล่วงหน้านู่นนี่นั่นวันเกิดก็แก่ไปอีกหนึ่งปีฮะไม่มีอะไรมากมาย ก็มีอีกเรื่องนึงจะเล่าเพื่อนฟัง ในโลกโซเชียลเราเนี่ยโซเชียล โลกอินเทอร์เน็ต ในแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยนะเราต้อง ระวังใช้อย่างระมัดระวังนะเพื่อน ต้องรู้เท่าทันมันอย่าง TikTok เนี่ยฮะ พวกพี่มิตรก็เยอะฮะมิจฉาชีพเยอะมากผมเจอมากับตัวเองด้วยแล้วก็น้องๆก็เจอมาในโลก TikTok ในโลก อ่า Facebook นะฮะ ในโลก Instagram พวกพี่มิจฉาชีพนี่เยอะมากครับเยอะมากผมเจอกับตัวเอง ตัวเอง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังวันหลังอันนี้วันนี้จะเล่าเรื่องของน้องสาวคนหนึ่ง ที่เข้ามาฟ้องผมตอนนี้ผมกำลังดำเนินคดีอยู่กำลังทำเรื่องอยู่นะฮะ พี่มิจฉาชีพ อ่าน้องผมเขาก็ สะสมพระอืมชอบพระนะสะสมพระไว้ก็มีหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณองค์หนึ่งสวยนะสวย แกก็อยากปล่อยอ่ะเออเพื่อจะเอาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเออเอาพระมาปล่อย ก็มีมิจฉาชีพแอบอ้าง แอบอ้างร้านร้านรับซื้อพระร้านร้านหนึ่งนะร้านดังมาก ผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันร้านดังมาก ไปแอบอ้างชื่อเขา ว่าเป็นเจ้าของร้านนะฮะ สมมุติชื่อแล้วกันสมมุติชื่อเฮียเอ ไปแอบอ้างว่าตัวเองนี่เป็นเฮียเอเฮียเอนะครับ เป็นเจ้าของร้านรับซื้อพระนู่นนี่นั่น มีหน้าร้านใหญ่โตมโหฬารได้ออกรายการทีวีนู่นนี่นั่น เออก็ส่ง Verify มา มีสำเนาบัตรประชาชนของเฮียเอมีสำเนารายชื่อชัดเจนของเฮียเอ มีหน้าร้าน มีถ่ายรูปคู่กับพิธีกรคนดังถ่ายรูปกับรายการนู่นรายการนี่ดังมาก เอาง่ายว่าดังครับประเทศอืม เอ่อเฮียเอเนี่ยนะ ขอนามสมมุติกันแล้วกันไม่อยากพาดพิงเขา แอบอ้างไปแอบอ้างมา ไอ้น้องผมเนี่ยก็หลงเชื่อคุยกันทางทางไลน์คุยกันหนองแน่งหนองแน่ง หนูมีพระนะพี่สนใจไหมอ่ะส่งส่งภาพมาครับส่งภาพมาให้เฮีย ไอ้น้องสาวก็ส่งภาพไปหลวงพ่อคูณไป ไอ้ เฮียเอตัวปลอมนะตัวปลอม ก็อุ้ยของแท้ครับ ของแท้เลย เดี๋ยวเฮียจะทำใบรับรองให้ โหเนี่ยราคาประเมินเนี่ยเฮียว่าประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาท โอ้สวยมากรับประกันของแท้ เดี๋ยวเฮียทำใบรับรองให้ เดี๋ยวคุณต้องโอนตังมาให้เฮียเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ค่าทำใบรับประกันพระอืม ไอ้พระ เหรียญพระ ตัวจริง มึงก็ยังไม่เคยเห็น มึงเห็นแค่ภาพพระ แล้วมึงก็ไปตีราคาบอกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาท เฮียซื้อเฮียรับซื้อ แต่คุณน่ะต้องจ่ายเงินให้เฮียโอนเงินให้เฮียเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่าใบรับประกัน ไอ้น้องผมอ่ะ เขาเรียกว่า คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดฮะ ซื้ออยากได้ตังค์โอ้ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาท โอนตังไปทันทีเจ็ดร้อยห้าสิบบาท บัญชีม้า บัญชีไม่ใช่บัญชีไอเฮียเอนะบัญชีหมูหมากาไก่อะไรไม่รู้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งโอนไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาท โอนเสร็จแล้วส่งสลิปให้เฮีย เฮียเอก็โอ้ยขอบคุณมากครับส่งใบรับรองบ้าบอคอแตกไหมใบรับรองผมดูสำเนาก็เป็นใบถ่ายเอกสารบ้าบอคอแตกแบบ ดูแล้วมันแบบปลอมอ่ะของปลอมอ่ะ ดูแล้วรับรองพ่องตายเหรอรับรองแม่งถ่ายเอกสารมาบ้าบอคอแตกแบบมึงเห็นรูปปุ๊บมึงทำใบรับรองบ้าบอหาเหี่ยวอะไรไม่รู้อ่านยังไม่ออกเลยบาบาบา ก็บังเอิญบังเอิญน้องเขาก็ฉุกคิดได้ ก็เลยโทรมาปรึกษาผม ผมก็ดูละดูดู ผมฟันธงเลยว่าเฮ้ย ของปลอม ตอแหลหลอกลวงปุ๊บมีเบอร์ทงเบอร์โทรเรียบร้อยปุ๊บ อ่าผมก็บอกว่าอ่าน้องแกล้งโง่ดิมันจะว่าไง นัดแนะกันบอกว่าจริงๆนัดกันวันนี้จะไปเอาพระไปให้ที่ร้าน ที่ร้านมันส่งหน้าร้านมาให้ดูร้านใหญ่โตนะใหญ่โตมโหฬาร ร้านใหญ่มากรับซื้อของเก่ารับซื้อพระรับซื้อแบงค์นู่นนี่นั่นบาบาบานะ เฮียเอตัวปลอมก็บอกว่าโอเคครับ อ่าก่อนก่อนคุณจะมาเอาพระมาให้ผมเนี่ยแล้วผมจะจ่ายเงินสดคุณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทนี่คุณก็ต้องโอนเงินมาอีก สองพันเจ็ดร้อย บาท ค่าใบ ค่าประกัน ค่าประกันว่าคุณนี่มาแน่ ไม่เบี้ยวผมคุณต้องเอาพระมาให้ผมแน่นอนที่ร้าน คุณต้องโอนมาค่าประกันประกันพระ แล้วพอคุณมาถึงนะถึงร้านผมปุ๊บผมก็จะคืนเงิน สองพันเจ็ดร้อย ให้คุณพร้อมกับ เงินค่าพระอีก ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทโอ้โห ไอ้น้องผมแม่ก็น้ำตาไหลเลยอยากได้ตังค์ จะโอนเงินไปให้มันอีก สองพันเจ็ดร้อย ดีดียัง ยังมีสมองอยู่ ไม่ได้ด่านะ อืม แค่ตำหนิ ยังโทรมาปรึกษาผมพี่หนูจะโอนไปก่อนไหม เพื่อจะได้พรุ่งนี้ คือวันนี้นะจะเอาพระไปให้เขาแล้วเราจะได้เงินคืนแล้วก็ได้ ได้เงินคืนแล้วก็ได้เงินค่าพระอีกห้าแสนเจ็ดหมื่นบาท ผมก็ ควันออกหูเลย ก็ไม่รู้จะด่าไงนะ ก็เลยว่าโอเค อยู่เฉยๆ เอาเบอร์โทรมันมาดิ อืม เอาเธออ่าเบอร์โทรให้ผม ผมก็โทรไปแม่งเป็นสิบยี่สิบรอบสามสิบรอบ มันก็ไม่ยอมรับสาย อืม แล้วก็ให้น้องไลน์ไป บอกว่า เนี่ย พี่ชายหนูนะ จะโทรมาคุยกับเฮียเนี่ย เรื่องโอนเงิน เดี๋ยวพี่ชายหนูจะโอนเงินให้ สองพันเจ็ดเนี่ย ค่าประกันพระเนี่ย ทำไมไม่ยอมรับสายล่ะ อ๋อ เดี๋ยวผมโทรกลับครับ เดี๋ยวผมโทรกลับ ผมยุ่งอยู่ เดี๋ยวผมโทรกลับ เอาไปเอามา มันก็ไม่ยอมโทรกลับ ผมโทรไปมันก็ไม่ยอมโทรกลับ เอาง่ายว่า ไอ้พวกเฮียเนี่ยนะ ขออนุญาตพูดคำหยาบ มันรู้ มันรู้ทัน มันคงไปสอบประวัติผมแล้วว่าผมเป็นใคร เพราะว่า น้องผมก็ส่งโปรไฟล์ผมไปให้มันดูบอกว่าเนี่ย พี่ชายหนูนะ พี่ชายหนูจะโอนเงินให้เฮีย เฮียโทรไปหาเขาหน่อยก็แล้วกัน เออ เดี๋ยวเขาพี่ชายหนูจะโอนตังค์ให้ เพราะว่าเงินอยู่พี่ชายหนู มันก็ครับครับ เดี๋ยวผมโทรหา ตั้งแต่เช้าครับจนถึงเนี่ย ถึงเกือบเที่ยงแล้ว แม่งยังไม่โทรหาผมเลย ผมก็โทรหามันเป็นสิบสิบสาย มันก็ไม่ยอมรับสาย อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ก็เลยเก็บมาเล่าเพื่อนฟังว่ามิจฉาชีพมันเยอะเพื่อน เดี๋ยวผมจะเล่นมันไอ้เนี่ย เพราะว่ามันมีสลิปการโอนเงินอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ไปสู่บัญชีของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นบัญชีม้านะเจ็ดร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มี แคปที่คุยกันทางไลน์คุยกันบ้าบอคอแตกอ่ะ ค่าเหี้ยค่าหาค่าประกันมันสองพันเจ็ด นู่นนี่นั่นแล้วคุยกัน ผมก็บอกน้องแคปไปหมดแล้ว เพื่อจะไปแจ้งความเป็นหลักฐานว่า ไอ้บัญชีที่มึงโอนไปเจ็ดร้อยสิบบาทนี่บัญชีม้าเนี่ย มันเป็นบัญชีใคร แล้วก็จะสาวถึงตัวมัน และเบอร์โทรศัพท์มันก็มีผมกำลังให้น้องๆตรวจสอบอยู่เออน้องอยู่ ตำรวจตรวจสอบว่ามันเป็นเบอร์โทรใคร มันไม่รับสายผม ไม่รับสายผม อืม แต่มันก็ไลน์มาบอกน้องสาวผมเอ้าเมื่อไหร่จะโอนล่ะ เดี๋ยว บอกพี่ชายโอนมาเลย โอนมาสองพันเจ็ด แล้วก็คุณก็เอาพระมาที่ร้านนู่นนี่นั่น แล้วคนก็จะได้เงินห้าแสนเจ็ดหมื่นบาท มันง่ายไปไหม มันง่ายไปไหมเพื่อน มันหาแดกง่ายไปไหมเออ แล้วผมก็โทรไปหาร้าน รับซื้อพระเนี่ย ตัวจริงเนี่ยร้านเนี่ย โทรไปโทรไปปุ๊บ เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องรู้หารู้เหี่ยวอะไรเลย ร้านเขาไม่มีนโยบายให้โอนเงินโอนบ้าโอนบอมึงเอาพระมามาร้านกูกูดูปุ๊บถ้าของจริงกูจ่ายเงินกูซื้อ กูไม่มีใบรับรองเหี้ยหาแรงสิ้นเออ มิจฉาชีพ ไปแอบอ้างเขาอืมเอาง่ายๆว่าก็เลยเก็บมาเล่าเพื่อนฟังว่า มิจฉาชีพมันเยอะเพื่อน เราต้องใช้ สมองหน่อยนะก่อนจะโอนเงินให้ใครดีนะมีหลักฐานแคปไว้หมดแล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ส่วนใหญ่คนจะไม่ไปแจ้งความ คนจะถือว่าเอ้ยแม่งฟาดฟาดเคราะห์ไปกูโง่เอง ไปแจ้งความก็ค่ารถไปโรงพักค่านู่นค่านี่แม่งไม่ไม่คุ้มอ่ะมันเยอะกว่าพันแหละเป็นพันแหละไปกลับเนี่ย อืมเสียเวลาเสียเวลาทำมาหากินเขาก็จะ ไม่เอาความ วันหนึ่งสมมติมันหลอกคนได้สัก สิบคนยี่สิบคน เอายี่สิบคนไปคูณเจ็ดร้อยสิบบาทเป็นเงินเท่าไหร่เพื่อนใช่ไหม มันก็ได้เงินฟรีๆแล้วเดี๋ยวสักหน่อยมันก็ปิดเบอร์หนีไปเปลี่ยนเบอร์ใหม่นู่นนี่นั่นบาบาบามันก็หลอกคนไปทั่วหลอกไปหลอกไปหลอกไป ก็เลยเก็บมาเล่าเพื่อนฟังว่า อ่า จะทำอะไรนะครับเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินโอนเงินให้ใครซื้อของทางเฟซทาง TikTok นู่นนี่นั่นบาบาบาเนี่ย ใช้สมองคิด อย่าใช้ความโลภ ถ้าเกิดเราโลภเนี่ยเราอยากได้ตังค์เนี่ย มันไม่มีอะไรได้มาง่ายหรอกอย่างเหรียญเหมือนกันโฆษณารับซื้อเหรียญตาคุด เหรียญตาแผ่นดินนี่เหรียญบาทตาแผ่นดินโอ้ยเหรียญละแสน โอ้เหรียญละแสนเอามาเลยมาเลยกูมีเป็นร้อยร้อยเหรียญเหรียญตาคุดเนี่ยเออ แล้วพอเอาเข้าจริงมึงก็ไม่จริงมึงไม่ไม่ของจริงมึงก็ขี้โม้แม่งชิบหายไปว่าขี้โม้อยู่ในเฟซอยู่ใน อยู่ในแพลตฟอร์มอยู่ในอ่า TikTok เนี่ยรับซื้อเหรียญตาคุดรับซื้อเหรียญ อ่า อะไรอ่ะ ตาอะไรอ่ะตาเรือหงส์ รับซื้อเหรียญ ตานู่นตานี่ เหรียญเหลี่ยมเหรียญหาเหรียญเหี่ยวอะไรมันรับซื้ออ่ะตั้งราคาสูงๆเนี่ย ไอ้พวกหน้าโง่ทั้งหลายก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์มันก็ได้ยอดวิวอีกเออ แล้วพอเอาเข้าเข้าไปจริงๆมันก็ไม่ซื้อมันก็อ้างว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เหรียญนี้มันต้องมีตำหนินู่นนี่นั่นบาบาบามันก็หาสารพัดข้ออ้างที่ว่ามันไม่ใช่ของจริง แล้วเวลามึงโฆษณาว่าเหรียญเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยให้คนมากดไลค์กดแชร์มึงเนี่ย ไป ให้ยอดวิวมึงเนี่ยเออมึงก็โกหกมันก็หลอกลวงล้วนๆเพราะฉะนั้นเพื่อน มันไม่มีอะไรได้เงินมาง่ายๆครับในโลกใบนี้ครับเพื่อน อย่าไปโง่ไอ้คนโง่แม่งผมก็ไม่รู้จะด่าไงแม่ง เยอะเยอะมากโดนหลอกลวงคอเซนตงเซ็นเตอร์นี่แม่งก็โอนเงินให้เขา ร้อยบาทห้าสิบบาทมันก็เอานะเพื่อน บอกให้ทุกวันนี้มันหลอกกันนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเก็บมาเล่าเพื่อนว่า อย่าไว้วางใจคนอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองนะมีอะไรนะปรึกษาผมก็ได้นะไอ้ผม เนี่ย อ่า เฟซบุ๊ก ผมก็มีนะฮะ อ่า TikTok ผมก็มีคุณก็ปรึกษาผมได้เออผมมันรู้ดีไอ้พวกเหี้ยๆเนี่ยตามจับมาเยอะแล้วจับจนไม่รู้จะจับไง คุกมีไว้ขังคนเหี้ยๆครับไม่ใช่ขังหมาครับเดี๋ยวผมจะเล่นมันให้ดูไอ้เหี้ยเนี่ยผมเดี๋ยวกำลังตามอยู่มีเบอร์โทรมีบัญชีม้าอะไรเรียบร้อยนะก็ เก็บมาเล่างานนี้ก็เตือนเพื่อนๆนะฮะ อย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ฟังมา อย่าโลภมาก อย่าคิดว่ามันจะได้มาง่ายๆ ไอ้ห่าพระมึงยังไม่เห็นเลยมึงมึงก็ตีราคาให้แล้วห้าแสนเจ็ด พระจริงมึงก็ยังไม่เห็นแล้วมึงใบประกงประกาศบ้าบอคอแต่ใบรับรองเก็บเงินเขาเจ็ดร้อยห้าสิบบาท แล้วจะเอาเงินใบประกันพระอะไรอีกสองพันเจ็ดแม่งโอ้โห กูก็ กูก็ยอมมึงนะยอมมึงมึงมุกมึงนี่มุกแบบเน่าๆนี่มันก็ยังหลอกคนโง่ได้เยอะแยะอีกในโลกใบนี้นะครับ โอเคครับ บ่นให้ฟังนะครับใช้สมองหน่อยนะครับกินข้าวนะอย่าไปกินหญ้าฮะ หญ้าเอาไว้ให้วัวให้ควายกินครับนะครับคนเนี่ยกินข้าวครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มะโหนกนักเล่าข่าวครับเดี๋ยวกูจะตามจับมึง จำกูไว้นะไอ้พวกเหี้ยๆเนี่ย เอออยู่ไปก็รกแผ่นดินสวัสดีครับ คิดดีทำดีครับ